เออน้ามีอยู่แค่บาทเดียว ขอซื้อแค่ลูกเดียวได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะนะ
เออแล้วอันที่ไม่นี้ยังเอาอยู่ไหม
บาทนึงค่ะ
นี่จ้ะ
Lovely Kids Thailand
นี่คุณ ฉันไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ขอออกไปทำงานได้ปะ หูย รู้น่าว่าเลี้ยงดูได้แต่มันเซ็ง
คุณแม่ค่ะ หนูเห็นเพื่อนหนูขายของออนไลน์ หารายได้พิเศษช่วงปิดเทอม
แล้ว
หนูก็เลยอยากหารายได้พิเศษบ้างอะค่ะคุณแม่
หนูจะขายอะไรล่ะลูก
แล้วคุณแม่ว่าหน้าอย่างหนูขายอะไรดีล่ะคะ
เอ๊ะหน้ากลมๆแบบนี้ขายอะไรดีนะ อ๋อ ขายลูกชิ้นปิ้งไหม
ฮะ ลูกชิ้นปิ้ง
ใช่เลยโป๊เชะ
มีขวดเศษเหล็กเศษกระดาษมาขายไหมครับ มีขวดเศษเหล็กเศษกระดาษมาขายไหมครับ
บนถนน ก้าวเดินโดยไร้จุดหมาย ร้อนรามจากบ้านมาไกล ค้นหาตัวตนในฝัน จากตรงนี้ ไม่รู้จะไกลแค่ไหน จะสู้จะทนให้ได้
วันนี้ไม่ได้กินข้าวเลย เอ๊ะ กินอะไรหอมๆอ่ะ
ไกลบ้านเราเหลือเกิน ทุกค่ำคืนเปลี่ยวเหงายามจันทร์ส่อง
ลูกชิ้นปิ้งไหมจ้ามาละ10 บาทเลยนะจ๊ะ
ลูกชิ้นปิ้งไหมคะ
ไส้กรอกก็มีนะจ๊ะ น้องดาว ดูร้านให้แม่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ
เออ ไม้เท่าไหร่เหรอจ๊ะหนู
ไม้ละ10 บาทค่ะนะ
เออน้ามีอยู่แค่บาทเดียว ขอซื้อแค่ลูกเดียวได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ค่ะนะ ขายลูกเดียวแล้วที่เหลือจะขายใคร
เออแล้วอันที่ไม่นี้ยังเอาอยู่ไหม
ไม่เอาแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปทิ้งแล้ว
อย่างนั้นน้าขอซื้อได้ไหม น้ายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย
ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยเหรอคะ เออ ก็ได้ค่ะ งั้นไปรอตรงนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูตัดส่วนที่ไหม้ออกให้ เสร็จแล้วเดี๋ยวหนูจะเรียก
จ้ะ
นะ เสร็จแล้วค่ะ บาทนึงค่ะ
นี่จ้ะ ขอบคุณนะหนู
โอ๊ยทำไมสตาร์ทไม่ติดเนี่ย โอ๊ย
เอ้าหนู รถเป็นอะไรเนี่ย
อ้าวนะรถมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ สตาร์ทไม่ติด
ไหนๆลงมาสิเดี๋ยวนะดูให้
เป็นไงบ้างคะนะ
อ๋อ อาการแบบเนี้ยนะสงสัยแบตมันจะหมด
แบบนี้จะเข็นกลับบ้านไหวไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องเข็นหรอกเดี๋ยวน้าทำให้นี่
เย้
ติดแล้ว
ขอบคุณนะคะนะ
จ้าจ้าจ้า
พรุ่งนี้มาร้านหนูใหม่นะคะ
เออได้เลยไปไประวังนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็ดับอีก ไป
น้องดาวไหม้หมดแล้ว ทำไมทำอย่างนี้ล่ะน้องดาวปิดเตาก่อนลูก
หนูขอโทษค่ะ
หืมเสียตั้งหลายไม้เลยนะเนี่ยของซื้อของขายทำไมน้องดาวทำอย่างนี้ล่ะลูก
ขอโทษค่ะคุณแม่ พอดีหนูไม่ได้มอง
ครั้งหน้าก็ดูให้มันดีๆหน่อยนะลูก ไหม้ตั้งหลายไม้เลยเนี่ย งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำจิ้มก่อนนะอย่าเหม่ออีกนะ
ค่ะคุณแม่
นี่หนูวันนี้มีลูกชิ้นที่ไหม้อีกไหม
กำลังรออยู่เลยค่ะ วันนี้มีเพียบเลย เดี๋ยวนะไปรอตรงนู้นก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูตัดส่วนที่ไหม้ให้
จ้าจ้า
นะ เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณนะหนู เอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนลูกชิ้นไหมเลยล่ะหนู
กินไปเถอะนะ อย่าเถียงแม่ค้าสิ
จ้าจ้าจ้า วันนี้นะมีเท่านี้นะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใด
คุณแม่
นี่มาอะไรกันน้องดาว แม่เห็นหมดทุกอย่างแล้วนะ
ขอโทษค่ะคุณแม่
น้องดาว การที่หนูช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่นเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่คราวหลังหนูต้องบอกแม่นะ อย่าโกหก
ค่ะคุณแม่วันหลังจะบอกคุณแม่นะคะ
ดีมากลูก
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแล
สองสาม
คุณแม่คะหนูเห็นเพื่อนหนูทำงานผิด
สองสาม
หนูก็เลยอยากหารายได้บ้างพิเศษ
สองสาม
ลูกชิ้นปิ้งไหมจ้า ไม้ละ10 บาทเลยจ้า ไส้กรอกก็มีนะคะ
หนึ่งสองสาม
มีงานอะไรให้เราช่วยรับ
เออ ไม้เท่าไหร่ไม้เท่าไหร่
สองสาม
ขึ้นเหนือลงใต้ก็ให้บอกมาเราจะไปหาทุกอย่าง
สองสาม
แล้วลูกชิ้น
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก
Lovely Kids Thailand